สวัสดีจ้าตอนนี้มาเบิงเห็ดจ้ะเห็นเพื่อนคนเก็บไปกินเนาะนี่เลิกงานเราก็เลยพากันออกมาเบิงจ้ะเขามาตัดหญ้าแม่จ้ะมันก็เลยแบบสงสัยแบบ <c oughs> เครื่องตัดหญา้าเอาไปละ่ะกลุ่มนึงแต่ว่าอันนี้กะเ่าแล้วได้ละเราสิเก็บไปเบิง Rồi. thế. xong mẹ. À. Ta mới cầm mặn. Ôi. Đi. Ôi. Ừ. set đơm hop cắt cái. Ừ. Ồ. Ồ. Xin. Này, xin đờ. Rồi Det wow. är sniglar som har varit på dem också mm. Man ska ta dem i när de är små. Mm. Här, jättemånga! Wow! Åh, oh, många! De, de gömmer under här. Mm. Oh. Här! Är det... Wow, den här! Åh, mm. oh, den är hård! De ser bättre ut än de andra. Mm. Ser det bra? Mm. Wow, den tar himm. Där, kolla, det känns som att det är överallt här. Mm. Ja, där var också. Många. Mm. Riktigt många. Wow, man måste öppna så. Kolla, mm, Wow. Det är lite hårt. Men mm. det är några svarta också. Va? Huh? Där är ju svarta med. De gamla. Ja. Oh. De mm, gamla. Man ska ta dem när de är så här små. Då. Mm. Wow, Nej. Wow, kolla den. Oh. Vilken svamp! Stor! Mm! Om jag tar hem och skär i dem hemma så ser du ju... Mm, lite. Alltså de växer många tillsammans. Mm. Som... Mamma, pappa och barn. Wow, kolla! Mm. Mm. Wow! Mm. Häftig! Kolla här! Alltså, ah, visst. man ska öppna. Wow, titta! Nu är Den var gullig! อโอ้มันแอบบมันแอบ,บครับทุกคนอยู่ข้างล่างขุดลงไปนี่พี่ต้วาว้าวโอ้หฮะมันแอบบมันแอบบแอบอยู่ใต้กอหย่าว้าวคนละเอาซะน้ำบีกจะยึดเต็ม้งนะ Ja, va. tưởng Ja då, shit. Jo, oh. yeah. Och en häk, så långt under <laughs> yeah. liksom. Man måste så. So, man äter ju นี่เขาต้องพีหยาหาเด็กมันแบบอแบอแอบซ่อนมันต้องเปิดกออ่อยาฮะแ้เอ็นรือเปล่าก็ก็อก็เละฮะ Här har helt svart. Ser du, här Är det svart tror du? Ja, är de är d... gamla. Ja, de är verkligen gamla. Mm. Oj, kolla den! Hm? på. Oj, oh, den stora oh, ja. Wow. Oh. De här. Oh. มีเห็นไหมนี่เอ็อข้างล่างคอยากสวยงามสวยากด้าหลังเวอะรฟกมาอโดมสูนะออ ดอกเล็กๆตุ่มๆป้านเขาเขาเอินเห็ดทั่วเลียงมาเนาะอู้ฮ่าห้าบ้านเราสงแัยเรียกเห็ดทั่วเลียงบ้างานี่ไม่รู้จักเลยจ้ะเพื่อนเขาไปเก็บไปกินว้าวจิตาอืมอู วซ่บราอยู่ใคล u n d e r a t คลตัดาต์ล่ิดและดอเห็นไหมนี่นนี่นมันเพิ่งจะขึ้นเนี่ยจ้ะดอกเล็กๆนี่เครื่องตัดหญ้าเอาไม่ได้เลยโอ้เครื่องตัดหญ้าเอาไม่ได้เลยพราบอแอบยู่ล่างสุดนี่ตะขุดขึ้นมา ว้าว wow. สวยสวยสวยได้เยอะเลยจ้ะเอาไปแจกแจกเพื่อนบ้านโอ้ฮะมากรีเว mm ่ฟรอม Jag går över de här fållorna. Wow. Mycket. Vi kan gå in på Volvo och sälja lite svamp till de här sen. Det är Volvogubbarna. Kanske vill ha en gammal svamp. Har du sett med det? Nej, för det är så tätt här, men det kanske finns under. Jag... Wow. Här är jag i alla fall... Äh? Här. Det är några bra. Oh. Yes! Mm. Titta nära Hur oh, många? Ja, jag vet inte... Är du säker på att man kan äta de här svamparna? Ja! Okej.. Okay. Blir det jord på 5? Härligt. Ja, det är mer än 100 så då är det okej. Okay. Mm. Jag ska dela till min kompis också. Mm. เอาไปแจกเพื่อนๆเดี๋ยวเวียด่นแต่มีสาขางเคยกำประกำเอ่อเกินดมเกินดมวยหัวใจหดวใจหัวใจหดวันใจหัวใจหัวใัวใจหัวเจหัวใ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 จหัวคจหัวใจหัวใจหัมใจหัวใจหัวใหัวใจหหัว Wow. Hed to along? Hed to along. Mm. Okej. Okay. Sverige, ingen aning men jag säger Man kokar dem svampen. och drappar med chilisås. Det är gott. Jättegott. Okej. Okay. Wow. Mm.

Chắc cả là nó sẽ trông như thế là nó sẽ trông như thế này

ไม่ได้เอามีดไปคับไปแบบไปแบบซุ่มๆไม่ได้เอามีดไปก็เลยต้องมาตัดขาที่บ้านมันไม่ไกลจากบ้านประมาณเาขับเอ้นนะ่ะไอ้สกูตเตอร์ไปประมาณห้านาทีเดี๋ยวจะตัดเอาขามันอ,อกแล้วก็เอากลับไปไปหวานไหวที่ป่าหญ้าเหมือนเดิมมันเกิดใหม่จ้ะ พอดีไม่ได้เอามีดไปไงก็ไปแอบแอบมองซุมๆดู <c oughs> แล้วก็จะล้างตัดเอาขาเอาเอาเชื้อเอากลับไปไปวันไว้ให้มันเกิดอีก โชคดีมากเลยบ wow. uh huh. โชคดีมากนึกว่าจะไม่ได้เหตุนั้นเนี่ยพากันขี่สกูตเตอร์ไปเล่นๆน,นะสุ่มดู uh huh. พอไปแล้วอยเยอะมากเลยจ้ะเพื่อนมาแอบดูด้ดิอาทิตย์แล้วเขายังไม่ได้ตัดหญ้าไงพอดีเอ้าขับรถไปทำงานผ่านก็เลยเห็นเขาตัดหญ้าใช่ไหม ครั den här ้งแรกที่เก็บเดฟสตั๊กเงินวิปโลกาได้แน่สวัสม้ย่ฮอเซตไทยเชยอุกมัเน้นโลกาโดยย่ออุนดาบัยเดฟเฟอร์สวัสดิ์แม้เด็กกว่าเซ็ต 100%100% ฟรัตมินคอมเพสการันเทียรฮัลิตฮัลิต so ฉันจะเทียวทนั่ อปอกสปร์อะีะทิ้งคอมิสตัาแล้วเอาไปเอาไปเนี่ยจะไปทิ้งเชื้อเนี่ยข้างๆปลายาข้างๆบ้านจ้ะให้ปีหน้าให้เขาเกิดเนาะเอาไปเพาะเชือ้ออากาศมันเย็นแล้วไงจะสองทุ่มแล้วแอลกัแฟนไปนะจะสองทุ่มแล้วทุกคน ก็กะว่าขี่ไปดูเล่นๆไงทีนี้พอไปแล้วมันเห็นไงก็เลยได้เลยเก็บลืมเอามีดไปมาตัดเอาที่บ้านว้าวใช่เหรอว้าวเย็บตะกร้อเราเย็บที่ซุกเกนพวกระกษาบ้านี่ดาไม่คิดเตยว่าจะเป็นแบบนี้สุดท้ายจบไปก็ทุกข์ทมานมาก Ska jag till skogen, ska jag med skogen. Men vi plockar ganska nära hem. Vi mm. åker i en stark cykel. Fem minuter va? Ungefär fem, fem minuter. Bra. Jättenära. Du kommer nära hem. Det är bra. Så jag ska laga för dig, jättegod. Mm, kan man stoppa i chili i den här eller? Ja! Mm. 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 Bra! <laughs> wow! Med chilisås, jättestark chilisås. Koka dem. Doppa. Yum yum! Mm, yummy yummy! Den blir jättebra! Mm. <laughs> Klipp, ner. Klipp, ner. Klipp ner. Ni Klipp till! ดีใจมากๆเป็นเก็บเก็บเห็ดครั้งแรกเห็ดปลวกสปรังจ้าสำหรับวันนี้ก็ดเแอนจะล้างให้เรียบร้อยแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นไว้นะจ๊ะแช่ล <Okay. S 2> ิดเอาไว้มานึ่งกินกันน้ำพริกสำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะคะขอบคุณล่วงหน้านะคะสวัสดีค่ะ,ะกระดุครับเห็ดเอาหลังแล้วก็หนึ่งเลียวแล้วนะจ๊ะเนาะนี่แหละข้าวหอมเอวเคยกินเราครัง้งหนึ่งแต่ว่าพึ่งจะเก็บครั้งแรกนะจ๊ะเนาะเห็ดปวกสวีเดน หรือว่าลังคนขาก็เอินว่าเห็ดทั่วบ่นี่แหละจ้ะล่างหนึ่งเรียบร้อย